สวัสดีตอนบ่ายค่ะนักเรียนทุกคนนั่งลงค่ะ ชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะเรียนวิชาสุขศึกษานะคะ จากชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะนักเรียนดูหนังสือทุกคนค่ะ การเจริญเติบโตของร่างกายวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เป็นการทดสอบประจำบทที่1ให้นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือ หน้า 14 ค่ะ เปิดหนังสือพร้อมกันหน้า 14จะให้ทำแบบฝึกหัดบทที่1นะคะโดยให้นัก
คุณครูนาชาจะมาอยู่กับเรา2 เดือนลูก2 เดือนคือเดือนมิถุ สิงหาคมกันยาใช่ไหมคะสิงหากันยา August September ก็คือกันยายนลูก
N T A M J U L Y July. Very good. Clap your hands. Goodbye.
หนึ่งนะครับเรียนวิชา คอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ประจำเครื่องแล้วประจำเครื่องแล้วนะครับ ก็จะใช้โปรแกรม Paint นะครับใช้โปรแกรม Paint ใช้โปรแกรม Paint นะครับ ตอนนี้ก็รอเครื่องให้พร้อมก่อน รอเครื่องพร้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวแล้วก็ค่อยเข้าโปรแกรมนะครับตัวนี้ครับ
ตามสบายเลยได้จะจับมุมเอง
อันไหน ซุมผู้ชายถอดไปทางนั้นเขาได้ไปนั่งสมาธิกัน มองอันโรงครัวเก่า
ไม้ตะเคียนมันจะมีน้ำตาเพราะเธอไม้ตะเคียนเก่าๆต้นใหญ่ๆ
เขาว่าบ่มีไผกล้ามื่นตาเด้
ถ้าวันพระวันสำคัญมาเนี่ยถ้าบ้านใครเอาไม้ตะเคียนกับภาษาบ้านเขาเขาเอิ้นไม้หยัง ไม้แค้น ไม้แค้นหรือไม้สัก
มันเจียนนะคะไม่เขียน
มันเป็นต้นใหญ่เราเข้าไปตัดไม้เห็ดเสาเฮือนเสาเห็ดนั่นเห็ดนี่แกนดีนะ
แกนมันแข็ง
แล้วถ้ามันมีตาแล้วทีนี้ตาตรงนั้นอ่ะเขาบอกว่าถึงวันถ้าต้นไหนถ้ามันมี นางไม้นางพญาที่เฝ้าอยู่กับต้นผีต้นตะเคียนอยู่ มันจะมีน้ำตาออกทุกวันพระ15 ค่ำ
Ô Bồ câu Bồ câu Bồ câu Ơ Lá cờ Lá cờ P P Cục pin Quy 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 Cái quần Cái quần R.
บอกลูก ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับชั่วโมงนี้เป็นวิชาอะไรเอ่ย ภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะแนะนำเกี่ยวกับคำศัพท์ใหม่ ในบทนี้นะคะซึ่ง ที่ผ่านมาเราก็ได้ คุณครูเล่านิทานให้ฟังเรื่องอะไรเอ่ยราชสีห์กับหนูนะคะซึ่ง นักเรียนว่าหนูหรือว่าราชสีห์นี่ตัวใหญ่ หนู ค่ะหนูตัวเป็นยังไงคะตัวเล็กแต่ว่าสองสัตว์นี้เป็นยังไงเอ่ยเขาเป็นยังไงเขาเป็นเพื่อนรักกัน นะคะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนักเรียนก็เหมือนกันนะคะ เราอยู่ด้วยกันเราต้องเป็นยังไงกันรักกันมีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีอะไรก็แบ่งปันถ้าสมมติว่าเด็ก
สวัสดีค่ะนักเรียนนั่งลงค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะ ทีนี้เราก็จะต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ซึ่งเรียนเรื่องทรัพยากรเราก็ได้เรียน ไป เกี่ยวกับเรื่องดินแล้วนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องน้ำนะคะ นักเรียนคะ น้ำนี่ถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญมาก เพราะว่า น้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นพืชนะคะ
ไม่ได้ถอยนะ ต่อไปแบบสลับ
1 2 3
1 2 3 4 5 6 7
เอาไป
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ต่อไป ครูให้เรียนวิชาสังคม ต่อไปให้เรา หาจังหวัดสกลนครนะจังหวัดเราอยู่จังหวัดอะไร มีกี่อำเภอ จำได้ไหมตัวเองอยู่อำเภออะไร ทีนี้18อำเภอนั้นมีอำเภออะไรบ้าง อะไรบ้าง
ไปไว้ที่ห้อง
ให้เธอหามา
ไปไว้ที่ห้อง
ให้เธอไปหามาว่า ให้หามาตั้งแต่อำเภอที่1ถึงอำเภอที่18ได้ไหม หาจากไหนหาจากไหน
แล้ว
หาจากไหน
เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อนรก เป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉาน เป็นไปเพื่อเปรตวิสัย วิบากแห่งมุสาวาทของผู้เป็นมนุษย์ ที่เบากว่าวิบากทั้งปวง คือ วิบากที่เป็นไปเพื่อ การถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ภิกษุทั้งหลาย ปิสุนาวาส ที่เสพทั่วแล้ว เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อนรก
chalermwong gaentao ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่6ตำแหน่ง เป็นครูห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์นะครับวันนี้สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6และสอนวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่อง การหาหรมโดยวิธีตั้งหารนะครับนักเรียนหรมย่อมาจากอะไรครับ หารวมมากนักเรียนร้องเพลงที่คุณครู ให้พวกเราได้ไหมหรมได้ไหมครับใครร้องได้ยกมือ เอาหนึ่งเที่ยวเนาะก่อนที่จะ เรียนหนังสือเราเข้าบทเรียนโดยการร้องเพลงหรมหนึ่งเพลงอ้าวใครรับทราบยกมืออ้าวพร้อมเอาหนึ่งสองสาม เอาเรียบร้อยนักเรียน เอาอีกหนึ่งเที่ยวเร็วขึ้นกว่าเดิม
ติดติดขัดขัดมันเป็นติดติดขัดขัด ติดติดขัดขัดมันเป็นติดติดขัดขัดมันเป็นลมเพลมพัดมันออกพิรุษชัดชัดมันไม่ค่อยชอบไปวัดมันชอบแงะแงะงัดงัดติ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 ดขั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 ดอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอน ดูหนังฟังเพลงชอบแต่ดูหนังฟังเพลงดูหนังฟังเพลงชอบแต่ดูหนังฟังเพลงงานคนอื่นชอบไปเล็งงานที่ทำอยู่ดันเซ็งทำเป็นเครียดเครียดเคร่งเคร่งชีวิตวังวังเวงเวงต้อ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 งเตือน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 อย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้อง ต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอน สอนธรรมะนะ หาความสดชื่นอย่าให้เลื่อนหลุดขอบไปที่ชอบที่ชอบป่าช้าไปมะได้ผีช่วยสอนสาระสาระอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอน สอนแล้วจะหายห่วง มันเป็นเสมอมันเป็นอู้อู้อะอะ มันเป็นเสมอมันเป็นอู้อู้อะอะงานหลวงนี่หลบจังนะไม่อู้ก็เหนื่อยสิคะมันพูดอย่างนั้นเลยนะเต็ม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 ตุ้ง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 อย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอน ดูหนังฟังเพลงชอบแต่ดูหนังฟังเพลงดูหนังฟังเพลงชอบแต่ดูหนังฟังเพลงงานคนอื่นชอบไปเล็งงานที่ทำอยู่ดันเซ็งทำเป็นเครียดเครียดเคร่งเคร่งชีวิตวังวังเวงเวงต้อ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 งเตือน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 อย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอน สอนธรรมะนะ หาความสดชื่นอย่าให้เลื่อนหลุดขอบไปที่ชอบที่ชอบป่าช้าไปมะได้ผีช่วยสอนสาระสาระอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอน สอนแล้วจะหายห่วง มันเป็นเสมอมันเป็นอู้อู้อะอะ มันเป็นเสมอมันเป็นอู้อู้อะอะงานหลวงนี่หลบจังนะไม่อู้ก็เหนื่อยสิคะมันพูดอย่างนั้นเลยนะเต็ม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 ตุ้ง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 อย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอนอย่างเนี้ยมันต้องสอน สอนนะเนี่ยไม่ใช่ถอน